สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาเบิ่งละมุดแบบอีกแล้วครับพี่น้อง มัน ยั่งเหลือหลายหรือหรือหน่อยพี่น้องเอ้ย พูดก็ไอ้ ข้างข้าวมันตีครับพี่น้องเอ้ยพูดนะ เบิดแต่ละครับพี่น้องมัน สิเบิดแล้วสิเบิดดูกันเลย ตีทุกคืนเว้ย เป็นจังไงนอพี่น้องเอ้ยรักบ่เหรอ หรือสิเอา หม้อหม้อมารักใส่พี่น้อง ตะคายรักเนาะ ก็สิดี เฮ็ดเพิ่นแล้วนี่เบิ่ง พี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทุกคนเด้อ เบิดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่นิดหน่อยนึงทีนี้ เบิดแล้วเบิดแล้วเฮ็ดกันคักเว้ย ตีออกมาคู่มือคู่มือ เฮ็ดเอาอย่างเนาะเฮ็ดอย่างเนาะ ยังไงเนาะครับเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อใครอยากกิน เก็บเอาครับ คุณพี่น้อง โอ้ มันอยู่สูงโพดเว้ย หลายครับ ลกครับพี่น้อง โอ้ มาบินในวันอยู่เลยพี่น้องเอ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มือคู่มือ ยังได้พี่น้องเอ้ย มาเล่นกันคู่มือคู่มือพุ่น ละ หมด ครับพี่น้อง ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ซูมเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เห็นหลัก คอยเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมันมืดเลย มาตี เมื่อห้าหกเจ็ดโตหรือยังไงบุรุษปุบพับปุบพับ พี่น้องมาตีเอา เออไว้แล้วเนี่ยเนาะ พี่น้องเนาะยังไงเนาะ บอกไปที่เด้อพี่น้อง การ ย่างเลาะเบิ้ง ผลไม้ปลูกไว้นี่นะครับ อันนี้ไม่ตัดอยู่ครับกล้วยเล็บมือนางโอ้ยกล้วย ไอ้ ฮักมุก เฟื่องอะไรนะพี่น้องเฟื่อง เบิ่งเฟื่องเฟื่อง เฟื่องซุกพี่น้อง อันนี้ไม่ เลาะพี่น้องเด้อเบิ่งส้มสวนกัน กล้วยปี นี่แหละ โอ้ คักคักพี่น้องเลย ไป พอไปกินอยู่ได้ปลูกไปก็ดีพี่น้อง นกกระเว้าก็ร้องดีพะโล เสียงดัง มีอีกสิบตัวนี่คือสิ บ่ได้นอนดอกหมดมือหมดคืนนี่ ห้องอยู่หมดมือหมดคืนเว้ย ยังไรหรอกครับวันนี้ก็พาเลาะ เบิ่งต้นไม้ต้นตอกเนี่ยปลูกไว้นี่นะครับพี่น้อง อ่ะ เอาอะไรทีนี้ เนี่ยกล้วย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกันแล้วกระรอก เฮ็ดกันแล้วเฮ็ดกันแล้ว ต้องตัดแล้วนี่ เฮ็ดกันหมดแล้วนี่ฮะ หมดลงหรือมั้งนี่ฮะ เนี่ย กล้วยสุกเนี่ยพี่น้อง โอ้ถูกเฮ็ดกันแล้วนี่ กระรอกเมื่อยืนไปเบิ่งซองมือกระรอกเฮ็ดกันแล้ว โอ้ ต้องตัดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดตัดตัด มาเอาเด้อหัวปีพยากอะ อยากกินก็มาเอาครับ มึง สวนนี่แหละเลาะเบิ่ง พอได้กินอยู่ดอก พอได้กินในยางเขาอยู่ พี่น้องอันนี้ก็ เขาเอิ่นใบยังนอนถ่อมหม้อเหรอ <laughs> พอได้ปลูกไว้แล้วพี่น้อง เบิ่งหัวปีหัวใหญ่ๆพี่น้อง มาเอา ครับพอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่ ปุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ต้น ดอกวาสนาข่อยกำลังออกดอก ออกดอก คักไอ้พี่น้องเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เด้อครับนี่ ออกแทบทุกซอทุกต้นเลยนี่เป็นยังไงนอน นี่ เยอะแยะหมดเลยโอ้ คักคักคัก พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันเด้อครับ ออกว่าสั่นด้วยออกคักออกแน่ออก ต้นซ่อนคัก ออกทุกซอทุก อันนั้นเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ละมุดนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งกันเนี่ยมองสิได้กินละมุดนี่แหละ มันเฮ็ดเบิดอะไรพี่น้อง มึงคอยซอยคนนี้มึง มึงซอย ขึ้นเฮ็ดเบิด โอ้ สั่งเนาะ เฮ็ดคักเฮ็ดคักเฮ็ดคักเฮ็ดแน่พอเลย เออ ข้างข้าวยังมากินดีแท้ กินผลไม้ ตี คูที่ครอบครอบเลย แต่ละมือแต่ละคืนพี่น้องเอ้ยโอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิถ่ายเบิ่งดูมันดวงให้เบิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่นะ เกลือนเบิดพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดไปเบิดพุ่นนะ โอ้ยเป็นรอยลูกเป็นคู่คู่มือผู้ปักผู้ปัก นั่งใกล้ต้นบ่ได้เลยนี่ หัวแตกครับ ตีลงตีลงเว้ยพี่น้องเอ้ย คักแน่แท้อยู่พี่น้องเลยโอ้ลงมาสนั่นทันที อืมเก็บไปละ เบิ่งกันเลยตัวนี้ โอ้ สวยนี่นี่ดูเนี่ย ห้อยมันกัดนะ เออ อ่ะ คลิปนี้มือยังได้ครับพี่น้อง พาเบิ่งละมุดนี่แหละพี่น้องเลย เต็มต้นอยู่ มาเบิ่งละมุดมาเลยครับใครอยากอยากกินอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยครับบ่มีหยังลงได้หรอกพี่น้อง น้อยๆนะครับพี่น้องขอบคุณครับ